ครับ
ครับ
อืม
วันนี้เราจะมาดูรีวิวโคมไฟนะครับชาร์จ
สบายครับ
แบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ
ไม่ แจ๊ค
อืม
เป็นเป็นโคมไฟใหม่นะครับ
ไอ้
อืม
มี
ครับ
ปุ่มปิดด้วยนะครับ
ถูก ไม่บับ
แค่ซึ่งมีปุ่มปิดเราไม่ต้องใช้ด้วยนะครับ เป็นปุ่มปิดเป็นอันใหม่นะครับ มือเหมือนเป็นลูกแบบนี้นะครับ มาเราไปแกะกันนะครับ
จับปลา
ไปแกะกันนะครับ
ครับ จับปลาครับ
เราแกะดูก่อนนะครับ นะครับ
น้องเปียก
ตอนนี้ เราเปิดออกมาเราก็ ขยาย นี่ไง วันนี้เราจะมาเปิดไฟตอนสำหรับที่ ไปนะครับ เรา
ไปครับ
มัน ที่ มันชาร์จ โทรศัพท์ได้ด้วยเวลาโทรศัพท์บิดหมด และมันพอที่ มี แบบ โคมไฟนี่เราแกะออกมาแล้วนะครับ ระบุดู แต่มัน
สี สีอะไรครับโคมไฟ
เป็นสีเขี เขียวสีดำและเขาเขาเป็นสีขาวข้างในก็เป็นสีขาวนะครับ
ครับ
เฮ้ยไม่ พี่อ่ะ จะไป
สาวไว้
เราต้องตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะ
อืม
ป้า
เอา
อุ้ย มันขึ้นได้ด้วยอ่ะ
หวาน
เหมือนแบบนี้เลยอ่ะ อุ้ยลงได้ด้วยอ่ะ เขามีที่เก็บมาด้วยด้วยอ่ะ เขามีที่เก็บด้วยนะเขาต้องมีที่เก็บเหรอ ต้องเอาสูงๆแบบนี้จะได้สว่าง และเขา ต้อง ต้อง เหมือนหันไปได้ด้วยนะครับอือแล้วมีปุ่มปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม เปิดออกมา ก็สว่างนะครับ แล้วไฟดับแล้วเราจะเปิดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบ๊ายบายพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอ มานะครับเดี๋ยวค่อย เป็น มาที่จะ พูดขยาย ให้มัน มันก็บอกแล้วหลายครั้ง และเมกกี้จะบอกอะไรให้
บายบายท่านผู้ชมหน่อยสิ
เมกกี้จะบอกอะไรให้นะ
บายบายท่านผู้ชมหน่อยเร็วๆแล้วมาเจอกันใหม่ครับผม
แล้วเจอกันใหม่นะคะพวกชุมนี่และพรุ่งนี้จะมาดูใหม่นะคะน้องๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย